ผมเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเพศชาย เกือบ 15 ปีในอาชีพนี้ ผมได้คุยกับผู้ชายมาเป็นพันๆคน และมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ถูกพูดถึงอยู่เสมอ แต่กลับมีน้อยคนนักที่จะกล้าพูดออกมาตรงๆ นั่นคือเรื่องสมรรถภาพทางเพศ นานแค่ไหนแล้วที่คุณไม่เห็นไอ้นั่นของคุณตื่นตัวในเวลาที่เหมาะสม บางครั้งอยากมาก พยายามมากแค่ไหน แต่พอก้มลงดูมันก็ยังอ่อนปวกเปียก ความรู้สึกแบบหมดหนทางแบบนั้นเนี่ยไม่มีใครเข้าใจหรอกครับ ยกเว้นผู้ชายที่เคยผ่านประสบการณ์นี้มาก่อน และผมรู้คุณไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วใช่ไหมครับ มีผู้ป่วยบางคนมาหาผม ผมถามตรงๆเลยว่า คุณมีเพศสัมพันธ์ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับ เขาตอบว่า 3 เดือนแล้วครับหมอ ภรรยาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน แต่ผมต้องหลบเลี่ยง ผมไม่แข็งตัวเลย ฟังดูแล้วอาจจะตลกนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเจ็บปวดมาก เพราะสำหรับผู้ชายแล้ว ความสามารถทางเพศไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียง แต่มันคือความมั่นใจ ความเป็นลูกผู้ชาย และการรักษาตำแหน่งของตัวเองในบ้าน ผมไม่ได้พูดเกินจริงนะครับ มีบางคนต้องเสียภรรยาไปเพราะเรื่องนี้ ไม่ใช่เพราะภรรยานอกใจนะครับ แต่เป็นเพราะทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่กับความเงียบ ความห่างเหิน และความรู้สึกที่ขาดหายไป ปัญหาคือผู้ชายไม่อยากกินยารักษาโรค พวกเขาไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองมีปัญหา พวกเขาต้องการอะไรที่รวดเร็ว ไม่เปิดเผย ได้ผลและไม่ยุ่งยาก และนั่นคือเหตุผลที่ผมเลือกแนะนำ Xtramax ครับ มันเป็นเม็ดฟู่ ดื่มง่าย พกพาสะดวก ละลายในน้ำ ไม่มีใครรู้ว่าคุณกำลังใช้อะไร แต่หลังจากดื่มไปแค่ 30 นาที คุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน ร่างกายจะอบอุ่นขึ้นมา ความตื่นเต้นกลับมา ความมั่นใจและความแข็งแกร่งกลับคืนมา ใน Xtramax 1 เม็ด มีสูตรที่ออกแบบมาเพื่อผู้ชายที่ต้องการ แข็งแกร่งเวลาเข้ารบ L-Arginine บริสุทธิ์ ช่วยขยายหลอดเลือด เพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังบริเวณสำคัญ แข็งตัวเร็ว แข็งแรง และคงอยู่ได้นาน ขิงดำ โสม ถั่งเช่า เพิ่มฮอร์โมนเพศชายตามธรรมชาติ ดึงความต้องการกลับมา ควบคุมเกมได้ตั้งแต่ต้นจนจบ สังกะสี วิตามิน B รวม แมงกานีส ลดความเหนื่อยล้า ฟื้นตัวเร็วหลังเสร็จศึก เพิ่มความอึดอย่างเห็นได้ชัดในทุกๆวัน คุณสามารถสัมผัสผลลัพธ์ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ หลังจากดื่มไป 30 นาที หลายคนเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ร่างกายอบอุ่นขึ้น กระปรี้กระเปร่าขึ้น และควบคุมได้ดีขึ้น ใช้เป็นประจำทุกวัน ผลลัพธ์จะยิ่งคงทน ไม่ใช่แค่แข็งแรงเรื่องบนเตียง แต่ยังกระปรี้กระเปร่าทั้งร่างกายและจิตใจ ผมไม่ได้มายืนโฆษณานะครับ ผมกำลังเสนอทางออกให้ และผมพูดตรงๆเลยว่า ถ้าคุณกำลังรู้สึกอ่อนแอ ไม่กระฉับกระเฉง หรือหาข้ออ้างหลีกเลี่ยงเรื่องอย่างว่า ถ้าคุณรู้สึกถึงช่องว่างที่กำลังขยายใหญ่ขึ้น ก็ลงมือทำเลยครับ ก่อนที่ความสามารถของคุณจะตกไปอยู่ในมือของคนอื่น ผู้ชายหลายพันคนได้ใช้ Xtramax และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตั้งแต่ครั้งแรก ร่างกายก็แตกต่างไปแล้ว หลังจากใช้ตามคอร์ส ไม่ใช่แค่เรื่องอย่างว่าที่ดีขึ้น แต่ทั้งร่างกายก็แข็งแรงขึ้น สดชื่นขึ้น และรู้สึกเป็นผู้ชายมากขึ้น Xtramax ไม่ใช่แค่สิ่งที่ผมแนะนำ แต่มันคือความมุ่งมั่นที่ผมและทีมงานได้วิจัยคัดสรรส่วนผสมทุกตัว ทดสอบทุกการตอบรับ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งหนึ่งที่ผมกล้าใช้ กล้ามอบให้พี่น้อง และกล้ารับผิดชอบหากไม่ได้ผลจริง Xtramax สำหรับผู้ชายที่ไม่ต้องการเสียฟอร์ม ไม่ต้องพูดเยอะ ดื่มแล้วสัมผัสได้เอง ตอนนี้ Xtramax กำลังมีโปรโมชั่นลด 40% เนื่องในโอกาสเปิดตัวในประเทศไทย นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะเริ่มต้นเรียกคืนความมั่นใจ และพิชิตใจคู่ชีวิตของคุณ อย่างเต็มที่และเต็มไปด้วยพลัง Xtramax กำลังลด 40% ไม่ใช่แค่โปรโมชั่น แต่เพื่อให้คุณได้ควบคุมได้ตั้งแต่เสี้ยววินาทีแรกไปจนถึงนาทีสุดท้าย หลังจากดื่มไป 30 นาที ร่างกายจะเริ่มตอบสนองอย่างชัดเจน แข็งตัวง่ายขึ้น คงความแข็งได้นานขึ้น ระยะเวลาได้กันสามารถยืดได้ถึง 40 นาที ขึ้นอยู่กับแต่ละคน ไม่ต้องอึดอัดต่อไป ไม่ต้องยังไม่ทันไรก็เสร็จแล้ว ดื่ม Xtramax เพื่อให้อีกฝ่ายต้องไปเหลียวหลัง มองคุณด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ช่วงหลังๆมาเนี่ย ผมสังเกตเห็นจำนวนผู้ป่วยชายในช่วงอายุ 25-50 ปี เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาประสบปัญหาสมรรถภาพทางเพศลดลง ความต้องการทางเพศลดลง ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ หรือรู้สึกร่างกายเหนื่อยล้า หงุดหงิดง่าย นอนไม่หลับ สัญญาณเหล่านี้ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายเท่านั้น แต่ยังลดคุณภาพชีวิต โดยเฉพาะความสัมพันธ์ในครอบครัว ความเครียดจากการทำงาน วิถีชีวิตที่ขาดการออกกำลังกาย การใช้สารกระตุ้น การกินอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ล้วนเป็นสาเหตุที่พบบ่อย สิ่งที่น่าเสียดายคือ ผู้ชายหลายคน แอบทนทุกข์ ไม่ยอมบอกใครเพราะคิดว่าเป็นเรื่องที่พูดลำบาก เมื่อมาพบผม หลายคนต้องทนอยู่กับความเหนื่อยล้า สูญเสียความมั่นใจ และความเครียดสะสมมานานหลายปี ผมมักจะแนะนำให้ผู้ชายทุกคนไปตรวจทันทีที่รู้สึกว่าร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน การเข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงทีและถูกวิธี จะช่วยให้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น บางครั้งอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ยาเฉพาะทางด้วยซ้ำ หากอยู่ในระยะเริ่มต้น คุณหมอจะคอยดูแลและไม่ตัดสินใจ และสิ่งที่สำคัญคือ คุณต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นดูแลสุขภาพและความสุขของตัวเองนะครับ ในฐานะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเพศชาย นอกเหนือจากวิธีการรักษาด้วยยา และการให้คำปรึกษาเพื่อปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตแล้ว ผมมักจะแนะนำให้ผู้ป่วยของผม ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของจากสมุนไพรธรรมชาติเพิ่มขึ้นด้วย ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษา ในขณะเดียวกันก็ปลอดภัย มีผลข้างเคียงน้อย และเหมาะสมกับสภาพร่างกายของผู้ชายเอเชีย ในบรรดาผลิตภัณฑ์เหล่านั้น Xtramax เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมแนะนำให้ผู้ป่วยหลายรายตลอดการทำงานของผม ผู้ชายส่วนใหญ่หลังจากใช้แล้วจะมีการตอบรับที่ดีมาก ตั้งแต่สุขภาพโดยรวมดีขึ้น เจริญอาหาร นอนหลับได้ลึกขึ้น ไปจนถึงความต้องการทางเพศเพิ่มขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ สามารถยืดระยะเวลาการมีเพศสัมพันธ์ได้นานขึ้น นี่คือสิ่งที่ผู้ชายหลายคนสนใจ แต่ก็ลังเลที่จะพูดถึง เพราะฉะนั้นผมจึงมักจะนำ Xtramax เข้ามาอยู่ในแผนการรักษาเสริมสำหรับกรณีสมรรถภาพทางเพศลดลง ในระดับน้อยถึงปานกลาง ในฐานะที่เป็นทางออกที่ปลอดภัย มีประสิทธิภาพ และง่ายต่อการใช้ในชีวิตประจำวัน ผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนประกอบสำคัญอย่าง พาชิเทียน แอนด์แพนโทเฮมาโทเจน ซึ่งมีคุณสมบัติในการกระตุ้นให้ร่างกายผลิตเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติ เพื่อการไหลเวียนโลหิต และเสริมสร้างพละกำลังให้ผู้ชาย นี่คือกลุ่มสารออกฤทธิ์ที่มีคุณค่าและหายาก ซึ่งเคยถูกนำมาใช้ทั้งในตำรับยาแผนโบราณและแผนปัจจุบัน เพื่อช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศอย่างยั่งยืน จุดที่ผมประทับใจใน XTRAMAX คือรูปแบบเม็ดฟู่ ซึ่งช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้รวดเร็ว สะดวกและง่ายต่อการใช้งาน เพียงวันละครั้งหลังอาหาร เม็ดฟู่ช่วยให้ร่างกายผู้ชายดูดซึมได้ดีขึ้น แม้แต่ในผู้ที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะอาหาร หลังจากใช้แล้ว ผู้ป่วยส่วนใหญ่ของผมเล่าว่า พวกเขารู้สึกแข็งแรงขึ้น นอนหลับได้ลึกขึ้น ความต้องการทางเพศดีขึ้น และมีทัศนคติที่ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลายคนยังสังเกตเห็นว่า ระยะเวลาการมีเพศสัมพันธ์สามารถยืดได้นานกว่า 30 นาที ซึ่งช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตคู่ และความมั่นใจได้อย่างมาก หลังจากใช้ไป 2-4 สัปดาห์ ผู้ชายเหล่านี้ต่างรู้สึกถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน และขอบคุณผมสำหรับผลลัพธ์นี้ คุณผู้ชายครับ อย่าปล่อยให้ความกดดัน ความเหนื่อยล้า หรือสมรรถภาพที่ลดลง มาส่งผลกระทบต่อความรัก การแต่งงานและการงานเลยนะครับ การดูแลสุขภาพทางเพศเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เรื่องของตัวเองเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของคู่ชีวิตและครอบครัวด้วยครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว จงเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับ ไปพบแพทย์ เลือกผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยอย่าง XTRAMAX แล้วกลับมาสู่ความแข็งแกร่งที่คุณคู่ควรครับ